นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทั้งสวสสเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยต้องมีแต่พวกหน้าด้านทั้งนั้นพี่น้องครับจริงไหมครับนะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับมีแต่พวกหน้าด้านคนหน้าด้านคนเห็นแก่ตัว คนที่ขัดรัฐบาลนี่แย่นะจริงไหมครับใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็สวเนี่ยควรจะยุบทิ้งไป เพราะมันเปรียบเหมือนไส้ติ่งส่วนเกินของระบอบประชาธิปไตยเป็นส่วนที่ถ่วงความเจริญประเทศชาติ นะผมเนี่ยนั่งวิจารณ์ไอ้พวกสวสวัสดิ์พวกนี้ทุกวัน แม่งอยากจะฟ้องมาสักพันคดีนะกูพร้อมเลย นะขออนุญาตแสดงความคิดเห็นทางการเมืองด้วยถ้อยคำที่อาจจะไม่ค่อยสุภาพ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยเราไม่ต้องเป็นต้องพูดดีกับมันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทั้งสวสสเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยต้องมีแต่พวกหน้าด้านทั้งนั้นพี่น้องครับจริงไหมครับนะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับมีแต่พวกหน้าด้านคนหน้าด้านคนเห็นแก่ตัว คนที่ขัดขวางความเจริญประเทศชาติมันต้องเจอคำหยาบคำคายต้องเจอคนถอยเถื่อนดิบอย่างพี่เด นะครับนะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับชุกรูชุกรูครับชุกรูชุกรูครับ นะครับนะ นายกควรจะเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านเศรษฐกิจ แก้ปัญหาปากท้องดันไปเอาผู้บัญชาการทหารบกมาเป็นนายกนะครับพี่น้องประชาชนก็บอกนะ นายกมันต้องเอาคนที่นะมีความรู้เรื่องนะการบริหารประเทศรู้ด้านเศรษฐศาสตร์แต่ไปเอาอะไรครับผู้บัญชาการทหารบก นะครับผู้บัญชาการทหารบกมันต้องไปรบชายแดน นะหรือไปยูเครนนั่นอะไรนั่นนะครับเนี่ยมันบ้านเมืองก็เป็นอย่างนี้ นะบางคนจะเป็นนายกถามอะไรก็ไม่รู้แต่ก็อยากจะเป็นนายก ก็ทำทุกอย่างมาเพื่อให้เป็นนายกนะครับเพราะว่ามีสวอยู่200คนสวไอ้พวกนี้ก็ยอมรับทำตัวเป็นผู้รับใช้ไอ้สองลุง นะถึงแม้พวกมึงหรือพวกท่านจะบอกว่ามึงไม่ได้อยู่ใต้อาณัติใครแต่พฤติกรรมสังคมเขามองเลยว่าพวกมึงนั้นก็คือเป็นลูกน้องของสองลุง นะลุงคนหนึ่งก็มีอยู่100คนสวเป็นลูกน้องลุงอีกคนนึงก็มี100รวมเป็น200ใครจะเป็นนายก ก็ต้องคุยกับสองลุงนะครับแต่ดูสถานการณ์ตอนนี้แล้ว เศรษฐาจะได้เป็นนายกหรือไม่ ก็ยังไม่รู้แต่ว่าพรรคเพื่อไทยร่วมจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยจะได้รับการสนองตอบหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ เมื่อเช้าดูข่าวพรรคเพื่อไทยยิงคอมเพนถี่ยิบเลยนะเงิน 10,000 บาทจะเข้ากระเป๋าตังค์วอลเล็ตทันที นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นแค่การหาเสียงหรือว่าทำได้จริงก็ดูกันต่อไปนะครับว่าพรรคเพื่อไทยจะโอนเงิน 10,000 บาท นะครับให้ประชาชนทุกคนอะไรจริงหรือไม่ตั้งแต่อายุ16 ปีมันจะเป็นแค่เทคนิคการหาเสียง นะครับหรือเป็นเรื่องจริงคือพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวนี้ทำอะไรเนี่ยโดนสังคมตั้งคำถาม นะก็ขออนุญาตชี้แจงนะพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคการเมืองที่ดีนะสสก็ดี นะแต่เจ้าของพรรคเนี่ย นะทำเพื่อตัวเองหรือเปล่าสังคมตั้งคำถามกูจะกลับบ้านอย่างเดียวนะจะรวมกับใครก็ยอมหมด นะภาพลักษณ์ประเทศภาพลักษณ์พรรคเสียหายกูก็ยอมหมดหรือเปล่านะบางคนบอกกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะหรือเปล่าพูดแล้วไม่รักษาคำพูดคนตั้งคำถามมายังพรรคเพื่อไทยมากแต่ผมเองยังชื่นชอบพรรคเพื่อไทยและสสเหมือนเดิมนะ แต่ว่า มันโดนครอบงำจากเจ้าของพรรคหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่คนเสื้อแดงหรือคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยมาเขาถามว่าเอ๊ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยหัวหน้าพรรค หมอชลน่านเนี่ยมีอำนาจจริงไหมหรือเป็นแค่หุ่นเชิดของเจ้าของพรรครอรับโทรศัพท์จากต่างแดนหรือเปล่า นะครับอันนี้คนก็ตั้งคำถามมาอย่างนะเห็นใจหมอชลน่าน นะหาเสียงไว้อย่างแต่ถึงเวลาแล้วต้องมาอะไรเนี่ยกลืนน้ำลายไม่ได้กลืนเลือด นะครับนะเขายังไม่มีเลือดกลืนแค่น้ำลายก็สงสารหมอชลน่าน ตอนนี้ก็เริ่มเงียบๆไปแล้ว คนที่ใกล้ชิดนายใหญ่ดูไบก็คือภูมิธรรมตอนนี้ให้สัมภาษณ์ทุกวัน ก็น่าจะเป็นผู้จัดการรัฐบาลตัวจริงนะครับนะนายภูมิธรรมนี่นะครับน่าจะเป็นคนที่มีอำนาจ จากนายใหญ่ตัวจริงจากดูไบผมดูแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์การเมืองนะพรรคเพื่อไทยยิงแคมเปญนะครับ เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลลดค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างทันที นะครับลดทันทีนะครับนี่พรรคเพื่อไทยนะครับแคมเปญในการหาเสียงหรือว่าเอาจริงครับ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงก็ดีนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับเข้ามาสร้างผลงานลดค่าน้ำค่าไฟจริงๆ นะครับขอให้ทำจริงนะครับพรรคเพื่อไทยครับเพราะว่าตอนนี้ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ย นะเริ่ม ไม่เชื่อ นะไอ้ไม่เชื่อนี่ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะพฤติกรรมของคุณเอง พฤติกรรมที่คุณพูดอย่างทำอย่างหาเสียงอย่างตอนหลังก็มาผิดคำพูดบางคนก็ใช้คำว่าตบัดสัตว์บางคนก็ใช้คำว่าทรยศกับประชาชน นะโกหกประชาชนเพื่อให้ได้คะแนนเสียงหรือเปล่าเนี่ยเขาตั้งคำถามกันไปนะคุณก็มีหน้าที่ทำความจริงให้ปรากฏ ทำความจริงให้ปรากฏ คุณต้องทำความจริงนะสิ่งที่คุณพูดเนี่ยลดค่าไฟเนี่ยค่าไฟนี่หนักเลยนะ คุณกล้าลดค่าไฟคุณกล้าเล่นงานนายทุนพลังงานนะซึ่งรวยมหาศาล เงินมันสามารถทำให้คนเปลี่ยนสันดานได้ นะถ้าเงินเยอะๆเนี่ยถ้าสมมติเขาโยนให้พรรคคุณมาสัก 4-5 พันล้านเนี่ยคุณจะกล้าไปทำลายพวกทุนผูกขาดพลังงานหรือเปล่า พี่น้องว่าเขากล้าไหมล่ะทั้งเงินมันเยอะทุกวันเนี่ย นะทั้งขุนศึกก็คือพวกนายพล ทั้งทุนผูกขาดทุนสามานก็สนับสนุนคนที่มีอำนาจในบ้านเมือง นะเจ้าสัวเหล้าเจ้าสัวเบียร์เจ้าสัวห้าง เจ้าสัวอะไรต่างๆมากมายเจ้าสัวพลังงานต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็รวมหัวกันนะครับสนับสนุนพรรคที่มีอำนาจเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจะกล้าทำลายทุนผูกขาดไหม ค่าไฟมันแพงก็เพราะอะไร เพราะมันไปเกี่ยวกับทุนพลังงานหรือไม่ ทำไมเราต้องสำรองไปว่าจ้างเอกชนเยอะเกินไปไม่มีการผลิตก็ต้องจ่ายตังค์มันเป็นต้นเหตุทำให้ค่าไฟแพงหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับฝากนะฮะฝากพรรคเพื่อไทยเนี่ย ถ้าคุณจะไถ่บาปนะครับไถ่บาปในการที่คุณหาเสียงแล้วถูกตั้งคำถามว่าโกหกประชาชนเพื่อให้ได้คะแนนเสียงคุณต้องไถ่บาปนะครับพรรคเพื่อไทยผมเองยังเคารพพรรคเพื่อไทยอยู่ยังชอบสสนโยบายดีครับแต่พอคุณบอกว่าแม่งเป็นแค่เทคนิคการหาเสียง นะผมนี่พูดง่ายเอาตีนไก่หน้าผากเลยโอ้โหไม่คิดว่าพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะโกหกประชาชนได้ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นวิธีการไถ่บาปเอาชื่อเสียงของพรรคกลับคืนมานะครับพรรคเพื่อไทยนะครับฝากไปยังคุณหมอชลน่านและคุณภูมิธรรมนะครับ คุณต้องทำการ แก้ปัญหาเรื่องค่าไฟเนี่ยต้องลดนะครับ นะและอันไหนที่ยกเลิกสัญญากับพวกนายทุนพลังงานได้คุณต้องกล้านะครับคุณกล้าไหมล่ะ ถ้าคุณกล้าเนี่ยนะครับคนจะหันกลับมานะเลือกพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ที่ผ่านมาเวลาหาเสียงอาจโกหกประชาชนบ้าง นะอาจโกหกประชาชนบ้างก็ไม่เป็นไรประชาชนจะลืมความกระล่อนของคุณไว้ ถ้าคุณเข้ามาคราวนี้นะครับแล้วคุณแบบยกเลิกทลายทุนผูกขาดนะครับ นะครับนะเหมือนเหมืองอัคราหรืออะไรเนี่ยคุณกล้าไหมล่ะ ยกเลิกการทำธุรกิจเนี่ยระหว่างรัฐบาลเนี่ยกับโรงไฟฟ้าเอกชนเนี่ยกล้าไหมล่ะถ้ากล้าเนี่ยคะแนนกลับมาเลย กล้าหรือเปล่า นะแล้วก็ให้ผลิตเหล้าผลิตเบียร์ นะแบบเสรีเลยครับ ประชาชนจะได้ต้มเหล้าต้มไวน์กันกินผมจะได้ไม่ต้องไปซื้อผมได้ต้มเองเลยเพราะว่าผมก็กินไวน์อย่างน้อยวันละขวดนะแต่ผมไม่เคยชวนใครกินนะผมกินของผมคนเดียวนะครับเมื่อวานนี้ก็ซดไป1 ขวด ไปนั่งร้านของอาจารย์ไข่มาลีหัวหน้าพักพวกกันนะครับร้านกระเทียมพริกไทยตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นค็อกเทลเล้าแล้วถ้าเป็นค็อกเทลเล้าเนี่ยผมคงไม่ไปนะครับผมก็จะไปอีกร้านเขาย้ายไปอยู่ตรงซาฟารีเวิลด์นะครับแถวรามอินทรานะ เพราะผมไม่ชอบค็อกเทลเล้า นะไม่ชอบเสียงดัง นะครับไม่ชอบดนตรีดังผมชอบกินข้าวเงียบๆนั่งซดไวน์นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเข้าไปนะคุณต้องทลายทุนผูกขาดต้องลดค่าไฟ นะแล้วก็สิ่งสำคัญเลิก โกหกประชาชนนะเขาฝากไปยังพรรคเพื่อไทยถ้าเลิกโกหกประชาชนนะ คนจะกลับมารักคุณ นะแล้วก็อย่ามีพฤติกรรมประเภทหน้าอย่างหลังอย่างพี่น้องครับ นะอย่าหน้าอย่างหลังอย่าง คำไหนคำนั้น คนเราเนี่ยนะครับ ถ้าคำพูดเนี่ยรักษาไม่ได้นะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะคำพูดเนี่ยมันสุดยอดเหมือนผมเนี่ยผมตรงไปตรงมา ผมเนี่ยนะอะไรดีนะของพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมชื่นชมเลยแต่ถ้าอันไหนที่เป็นเรื่องโกหกตอแหลเนี่ยผมเนี่ยนั่งด่าแม่งไปมึงจะฟ้องจะอะไรเนี่ยกูยอมเลยกูยอมตายเพื่อชาติแต่กูไม่ได้แฉเพื่อชาตินะเพราะว่าแฉเพื่อชาติมันก็อีกอย่างนึงนะครับแต่ของผมเนี่ยเป็นลักษณะ อยาก ในฐานะประชาชนผู้เสียอยากไปฝากพรรคเพื่อไทยว่าต้องรักษาคำ การไม่รักษาคำพูดเนี่ย มันจะทำให้คนเนี่ยเขาไม่เชื่อคุณอีกต่อไปเพราะฉะนั้นต้องหยุดโกหกประชาชน เวลาไปหาเสียงเนี่ย นะคุณต้องพูดความจริงกับประชาชนไม่ใช่บอกว่าปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์2 ป.ประชาชนจะอยู่ดีกินดี ทำไมทำมาเนี่ยเราไม่ปิดสวิตช์3 ป.เราไม่ปิดสวิตช์สวแต่เราไปทำไมนะ กราบสวครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมดูเนี่ย ในการประชุมรัฐสภาครั้งที่ผ่านเห็นหมอชลน่านเดินเข้าไปกราบหรือไหว้ก็ไม่รู้ที่ตักของหมอพรทิพย์ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดจำผิดก็ขออภัยด้วยผมดูนะผมดูแล้วว่าเรามาจากประชาชนเราเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเราต้องถึงขนาดไปกราบพวกสวที่มาจากคสช.คือมาจากคณะรัฐประหาร ไปกราบกันทำไม เป็นผมต้องไปกราบอย่างนั้นนะผมมาล้างมือเลยนะ เรามาจากประชาชนเจ้าของอำนาจที่แท้จริงแต่เราต้องไปกราบสวพวกที่มาจาก การยึดอำนาจ นะคสช.นะสองลุงเนี่ยมันมาจากการยึดอำนาจมาจากการปล้นอำนาจของประชาชนพี่น้องว่าจริงไหมครับ นะครับไปกราบมันทำไม นะครับตอนนี้มาดูกันต่อไปนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ยิงของเป็นยิงทีๆเลยลดค่าไฟค่าน้ำอะไรต่างๆได้เวลาอยู่ดีกินดีขอให้มันเป็นความจริงนะครับพี่น้องครับ นะขอให้เป็นความจริง นะผมกำลังดูอยู่นะครับ นะว่ามันจะยังไงกันแน่ พี่น้องคิดเหมือนผมไหมล่ะนะเข้ามาแล้วอยากให้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับมันปิดกั้นการมองเห็นกันเยอะ ก็มีทางเดียวนะครับพี่น้องต้องช่วยกัน นะ นะนโยบาย